5 10 15 20 25 30 35 40 45 50 55แล้วเปิดอะไรไปวะนะ60อ่ะ60พอดี60โลจำไม่ได้ว่าเปิดอะไรไปเพิ่มเพชร นี้ไปเลย เท่าไหร่ตอนนี้มีอ่ะ177 60โล อ่ะ7เมื่อกี้ซิทาริแปลว่ามีโอกาสหลุด70ไม่ออก โอ้โหได้2ตัวเลย70 80มาเลยแล้วมั้ง80มา80หลุดหรือไม่หลุด ถ้าไม่หลุดนี่น่าจะ3ติดปะเนี่ย82เอ้ยเท่าไหร่วะ60 70 72เลยดิ อันนี้72หรือ73เนี่ย73 74 75เฮ้ยไม่หลุด
科学料理のシェフ。
ไม่หลุดติดกัน3ตัวเลยอะ